ສະບາຍດີ LT Vision ไทยส่งมอบอุปกรณ์ห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ให้สปป.ลาว ท่านรองอธิบดีทิก้าได้ส่งมอบอุปกรณ์ห้องปฏิบัติการเครื่องพิมพ์สามมิติทางการแพทย์เพื่อผลิตแขนเทียมให้แก่ศูนย์ปิ้นปัวฟื้นฟูหน้าที่การกระทรวงสาธารณสุขของสปป.ลาว ท่านรองอธิบดีกรมความร่วมมือระหว่างประเทศเป็นประธานในพิธีส่งมอบอุปกรณ์ห้องปฏิบัติการเครื่องพิมพ์สามมิติทางการแพทย์ให้แก่ศูนย์ปิ้นปัวฟื้นฟูหน้าที่การกระทรวงสาธารณสุขสปป.ลาวที่นครหลวงเวียงจันทร์ โดยมีท่านหัวหน้าศูนย์การแพทย์ฟื้นฟูหน้าที่การที่เป็นผู้แทนฝ่ายลาวในการรับมอบและมีท่านอุปทูตสถานเอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์เข้าร่วมในโอกาสดังกล่าวท่านรองอธิบดีกรมความร่วมมือระหว่างประเทศ ได้เน้นย้ำถึงการใช้ประโยชน์อุปกรณ์ที่ให้การสนับสนุนอย่างเต็มประสิทธิภาพรวมทั้งการทนุบำรุงการดูแลรักษาที่ฝ่ายไทยส่งมอบเพื่อให้สามารถใช้งานได้อย่างยั่งยืน การส่งมอบอุปกรณ์ดังกล่าวเป็นการดำเนินงานภายใต้โครงการความร่วมมือเพื่อการพัฒนาไทยลาวด้านการพัฒนาศักยภาพและผลิตแขนเทียมเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากทุ่นระเบิดซึ่งดำเนินการโดยกรมความร่วมมือระหว่างประเทศและโรงพยาบาลสิรินธรจังหวัดขอนแก่น ซึ่งโครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพการผลิตแขนและมือเทียมให้แก่สปป.ลาวโดยใช้เทคโนโลยีการพิมพ์สามมิติเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากทุ่นระเบิดโดยโครงการนี้ นอกเหนือจากการส่งเสริมความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศในระดับประชาชนและระดับประเทศระหว่างไทยลาวให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นยังจะช่วยให้สปป.ลาวไปถึงเป้าหมายความร่วมมือสามารถพัฒนาความยั่งยืนได้อีกด้วยโดยอุปกรณ์ที่รัฐบาลไทยให้การสนับสนุนได้แก่เครื่องพิมพ์สามมิติชนิด เอฟ เอ็ม ดี เครื่องพิมพ์สามมิติชนิดเรซิน น้ำยา ยู วี และเรซิน เส้นใยสำหรับพิมพ์สามมิติ และคอมพิวเตอร์ศักยภาพสูงรวมมูลค่าประมาณ หนึ่งจุดแปด แสนบาท ทั้งนี้ครับการดำเนินงานโครงการดังกล่าวเป็นไปตามนโยบายของท่านดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและกรมความร่วมมือได้แปลงไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมโดยโครงการประกอบด้วยกิจกรรมฝ่ายอบรมที่โรงพยาบาลสิรินธรจังหวัดขอนแก่น และการสนับสนุนส่งมอบอุปกรณ์เพื่อให้เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบงานด้านฟื้นฟูสมรรถภาพผู้พิการจากระเบิดตกค้างในลาวสามารถนำความรู้ที่ได้รับจากการอบรมไปใช้ร่วมกับอุปกรณ์ภาคปฏิบัติในประเทศไทยซึ่งถือว่าเป็นการทำงานความร่วมมือเพื่อการพัฒนาที่ดำเนินการอย่างครบวงจรและมุ่งหวังที่จะให้เกิดความยั่งยืนหลังจากถ่ายทอดความรู้ไปแล้ว แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี